สวัสดีครับคุณผู้ชม เบิร์ตธราทิพย์ศรีเหเดชลุงชัยครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Lanna Tv ครับ รายการดีๆนะครับที่จะพาคุณผู้ชมนะครับได้ไปเที่ยวงานแฟร์นะครับงานดีๆ งานใหญ่ๆนะครับและที่สำคัญนะครับพาไปดูนวัตกรรมนะครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ๆนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็เพื่อตัวคุณเองด้วยนะครับก็เพื่อที่จะจุดประกายนะครับแรงบันดาลใจของคุณนะครับและในปีนี้นะครับ Lanna Tv นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาเที่ยวงานใหญ่แห่งปีนะครับต้นปี 59 งานนี้เขาบอกว่าจัดมา 30 กว่าปีแล้วนะครับเป็นงานไหนไม่ได้ครับนอกจากงานสถาปนิก 59 นั่นเองนะครับ ปีนี้คอนเซปต์ของงานสถาปนิก 59 นะครับเขาใช้ชื่อว่าอาสาสู่สามัญ Back to Basic นั่นเองนะครับบรรยากาศในงานนะครับจะมีนวัตกรรมตัวใหม่ๆ เจ๋งๆ ขนาดไหน โดดเด่นขนาดไหนนะครับรวมไปถึงนะครับบริษัทสุขสวัสดิ์ไม้อัดไทย บริษัทลานนาไม้อัดไทยของเรานะครับก็ได้จัดแสดงบูธเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน แอบกระซิบนะครับปีที่แล้วเนี่ยได้ที่ 1 มาด้วยนะครับหัวข้อนะครับ Green Booth นั่นเอง ปีนี้เนี่ยครับสุขสวัสดิ์ไม้อัดไทยไม้อัดลานนาของเราบูธจะสวยขนาดไหน บรรยากาศงานจะแจ๋วขนาดไหน ตามเบิร์ดไปดูกันเลยครับ และอย่างที่บอกไปนะครับว่าปีนี้นะครับบริษัทสุขสวัสดิ์ไม้อัดไทย บริษัทลานาไม้อัดไทยนะครับก็ได้ทำการออกบูธเป็นครั้งที่ 2 ในงานสถาปนิก 59 นะครับโดยในปีนี้นะครับต้องบอกว่าคัดสรรผลิตภัณฑ์ รวมถึงตัวสินค้าตัวใหม่ๆ เพื่อสิ่งแวดล้อม บุคคลที่จะมาตอบเรื่องนี้ได้ดีที่สุดนะครับถึงแนวความคิดและการคัดเลือกผลิตภัณฑ์มาทำบูธในครั้งนี้ก็คือท่านนี้เลยครับ
วัตถุประสงค์ของการออกบูธลานาในครั้งนี้นะครับ ทางบริษัทเรานะครับสุขสวัสดิ์ไม้อัดไทยก็เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าประเภทไม้อัดนะครับ ซึ่งก็มีสินค้าหลากหลายประเภทนะครับ แต่ก็ ในนวัตกรรมต่างๆ ในการใช้ในงานก่อสร้างแล้วก็การตกแต่งภายในได้มีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีต่างๆ มากมาย เพราะฉะนั้น สินค้าที่เรานำเข้ามาในแต่ละปีก็จะมีเทรนด์ที่ เปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งในปีนี้เราก็มุ่งเน้นในเรื่องของสินค้าที่ใช้ทดแทน การใช้ไม้นะครับ แล้วก็ยังเป็นสินค้าที่เพื่อสิ่งแวดล้อมลดการใช้ไม้นะครับ ก็จะเป็นการตอบโจทย์ของ ดีไซเนอร์ในสมัยนี้นะครับ แนวคิดของการออกบูธในครั้งนี้นะครับ ก็ทางสถาปนิกได้มีการดีไซน์โดยใช้คอนเซปต์ 3 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 ของเรื่องธรรมชาตินะครับ nature นะครับ ก็ใช้วัสดุที่ ทำมาจากธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นวัสดุที่ใช้ในการทดแทน ไม้นะครับ 2 ก็คือเรื่อง structure นะครับ เรื่องการดีไซน์โครงสร้างที่สามารถที่จะถอดประกอบได้นะครับ 3 ก็คือ recycle นะครับ ก็คือสามารถที่จะถอดประกอบเพื่อเอาไปใช้ในงานถัดๆไปได้นะครับ เพื่อเป็นการลดการใช้ปริมาณไม้นั่นเองนะครับ สิ่งที่บริษัทมุ่งหวังในการออกบูธครั้งนี้นะครับ ก็คือการนำเสนอสินค้าใหม่ๆนะครับในการทดแทนการใช้ไม้ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ลานา OSB นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นลานา Plaswood นะครับครับบริษัทสุขสวัสดิ์ไม้อัดไทยนะครับ นอกจากจะ มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาทางด้านสินค้าแล้วนะครับ เราก็มุ่งเน้นในเรื่องของการบริการนะครับ ณ ปัจจุบันเรามี DC ในหลาย ๆ พื้นที่ในหลาย ๆ จังหวัดนะครับ แล้วก็มีdealer ของเราเนี่ย 1,200 รายทั่วประเทศนะครับ ซึ่งก็พร้อมที่จะบริการสินค้าให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะครับ คิดถึงไม้อัดคุณภาพ คิดถึงไม้อัดลานนา
3 2 อ้าวปรบมือครับเปิดเป็นทางการแล้ว
ในส่วนในตัวบูธก็คือตัวนี้จะเป็นในเรื่องของงานโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างโดมโค้งเนี่ยนะครับ ซึ่งตัวไม้ OSB ตัวนี้ มันมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ พอ ด้วยตัววัสดุของมันเองนะครับ แล้วก็ด้วยเรื่องของการประกอบเรื่องของจอยเนี่ยสามารถทำให้มีความแข็งแรงคงทน การประกวด Green Booth ในปีนี้แหละฮะ จริงๆแล้วปีที่แล้วก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้งาน ได้รางวัลนะครับ ปีนี้ก็เหมือนกัน เราจะโชว์ในเรื่องของคุณภาพของตัววัสดุ แล้วก็เรื่องของ structure ที่เราสื่อในเรื่องของตัวงาน ซึ่งไม้ตัวนี้ว่ามันใช้งานจริงๆอ่ะมันเป็นยังไง มันแข็งแรงทนทานขนาดไหน แล้วในเรื่องของมุมมองที่ออกมาเนี่ยเรื่องของ mood เรื่องของ texture ที่มันออกมาเนี่ยมันสามารถสื่อในเรื่องของตัวบูธออกมาได้ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็คงทนแข็งแรงครับ ในส่วนของวัสดุคุณภาพของไม้ทั้ง OSB ก็ดีทั้งพาสูตรก็ดีเนี่ย มีส่วนผสมของกาวอย่าง OSB เดี๋ยวผมพูดถึง OSB ก่อน OSB เนี่ยมีเรื่องของกาว E0 เข้ามามันเป็นกาว ที่ ไม่มีเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ทำให้ก่อเกิดสารฟอร์มาลดีไฮด์นะครับ สามารถ ใช้งานกับเครื่องมือช่างได้ทุกประเภท แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ คุณภาพค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะครับ ในส่วนของตัวอื่นเป็นตัว product ตัวอื่นก็จะมีเรื่องของตัว plywood อีกตัวหนึ่งนะครับสามารถฉลุได้ die cut ได้ออกมาทำสีออกมาสวยงามทั้งทำงานเฟอร์นิเจอร์ภายในก็ได้ภายนอกก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมอยากจะฝากในเรื่องของตัว วัสดุตัวนี้ไว้สักตัวหนึ่งซึ่งผมเป็นคนคนหนึ่งที่ได้ลองใช้แล้วมันดีจริงๆแล้ว ทำออกมาเนี่ยเรื่องของพื้นผิวเราไม่ต้องไปเก็บกับตัวงานมันมากมายนะครับสามารถ โชว์เรื่องของพื้นผิวมาได้เลยตรงนี้ครับสวยงามแน่นอนครับ
พี่เบิร์ดคะเนี่ยมีอะไรปรึกษาหน่อยตอนเนี้ยแนนน่ะแต่งคอนโดอยู่แต่ตอนเนี้ยทำอยู่ทำไมเข้าไปแล้วมันแสบตามากเลยอ่ะ
โอ้ นี่มันเรียกว่าอันตรายนะ ที่มันแสบตาเนี่ย เพราะว่ามันมีวัสดุผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่ไม่ได้มาตรฐาน ที่เขาเรียกว่าปล่อยสารฟอร์มาลดีไฮด์ออกมาเนี่ย พวกนี้นะจะสะสมอยู่ในอากาศอยู่ในบ้านของแนนเนี่ยเป็น 10-20 ปี พี่จะแนะนำให้นะแนน พวกนี้ตอนนี้มันมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์เพื่อสิ่งแวดล้อมเขาทำมาเพื่อตอบโจทย์ใช้กาว E0 รับรองว่าทำปุ๊บ built-in ปั๊บเข้าอยู่ได้เลย ไม่แสบตาหายใจสะดวก
อืม
ที่สำคัญนะ มันเป็นมิตรกับทุกคนรวมถึงคนที่แนนรักด้วย
จริงเหรอคะมันมีด้วยเหรอคะ
มีสิ ไม่เชื่อใช่ไหม ไปดูเลย ลานา OSB บริษัทสุขสวัสดิ์ไม้อัดไทยจำกัด ภายใต้แบรนด์ลานา ได้นำเข้า OSB เทคโนโลยีจากเยอรมัน มาตรฐานสากล จากโรงงานผู้ผลิตประเทศมาเลเซีย OSB อันดับหนึ่งในภูมิภาคอาเซียน บริษัทสุขสวัสดิ์ไม้อัดไทยจำกัด เป็นผู้แทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย นวัตกรรมวัสดุทดแทนไม้ที่ตอบโจทย์และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อผู้อยู่อาศัยได้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และได้ใช้ชีวิตที่สมดุลใกล้ชิดธรรมชาติ ลานา OSB เกิดจากการนำชิ้นไม้เนื้อแข็ง Hardwood ที่แบนบางและยาววางสลับเสี้ยนขวางตั้งฉากกันหลายชั้น โดยใช้กาวชนิดพิเศษและเรซินเป็นส่วนผสม ผ่านกระบวนการการอัดด้วยความร้อนและแรงดันสูง คุณสมบัติเด่นของลานา OSB E0 ปราศจากสารฟอร์มาลดีไฮด์ผ่านการทดสอบตามมาตรฐานยุโรป EN 120 Super E0 PEFC วัสดุดิบจากไม้ป่าปลูก ได้รับการรับรองการจัดการ ทนสภาวะความชื้นสูง เนื่องจากกระบวนการผลิตใช้กาว PMDI กาวเกรดภายนอก ทนเชื้อรา anti-fungus เหมาะกับงานที่ต้องการทนสภาวะชื้นสูง ได้รับรองตามมาตรฐาน CE European Conformity ด้านสุขภาพ ความปลอดภัย และคุ้มครองสิ่งแวดล้อมตามกฎของสหภาพยุโรป คุณสมบัติลานา OSB มีความเหนียว ยืดหยุ่นสูง รับแรงเฉือนแรงดัดได้ดี และแข็งแรงกว่าไม้อัดชนิดอื่น 3 เท่า คงขนาดแม้ในสภาวะความชื้นสูง ทนทานต่อความชื้นได้ดี ทำให้ไม้ไม่โค้งงอ ผิวหน้าไม่หลุดแตก ทนทานต่อเชื้อราและแมลงทุกชนิด ง่ายต่อการติดตั้ง เนื่องจากใช้เครื่องมืองานไม้ได้ทุกประเภท เช่น ตัด ไส ตอก เจาะ เป็นต้น ผิวหน้าของ OSB ทำให้ยึดเกาะได้ดีกับวัสดุที่ทำจากปูนซีเมนต์ หิน อิฐ ไวนิล และวัสดุอื่นๆ ลานา OSB มีขนาด 9 มิลลิเมตร 12 มิลลิเมตร 15 มิลลิเมตร และ 18 มิลลิเมตร ใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก มีทั้งกาว E2 และกาว E0 การใช้งานลานา OSB ใช้ในงานบูธ งานดีไซน์ ตกแต่ง งานเฟอร์นิเจอร์ งานบรรจุภัณฑ์ งานผนังกั้นห้อง งานปูพื้นปรับระดับ subfloor แผ่นรองใต้หลังคา subroof และด้วยวัสดุ OSB ที่ตอบโจทย์เรื่องความแข็งแรง ทำให้เกิดนวัตกรรมที่นำมาใช้ในงานก่อสร้าง ไม้อัดเคลือบฟิล์มดำ OSB ลานาโป ไพโอเนีย OSB มาเลเซีย ด้วยคุณสมบัติเด่นที่มีความแข็งแรง ใช้กาวพิเศษคุณภาพสูง และใช้วัสดุฟิล์มเคลือบที่ได้มาตรฐานสากลทำให้แตกต่าง อีกทั้งราคายังถูกกว่าไม้อัดเคลือบฟิล์มดำในท้องตลาด ลานาโป ไพโอเนีย OSB มาเลเซีย มีขนาด 10 มิลลิเมตร 12 มิลลิเมตร 15 มิลลิเมตร และ 20 มิลลิเมตร นี่แคตตาล็อกนะครับลานา
เย้
OSB พร้อมไม้ตัวอย่าง เอาไปให้คนที่เรารักเนี่ยใช้ซะ รับรองว่าหาซื้อได้ทั่วประเทศ
จริงเหรอคะโห
จริงสิจ๊ะ
ดีจังเลย
ทำอะไรจ้าน้องแนน
อุ้ย นี่มันคืออะไรคะพี่เบิร์ต
อันนี้เขาเรียกว่าลานาพาร์ทวูดจ้ะ อันนี้เขาคือผลิตภัณฑ์ทดแทนไม้นั่นเอง
อืม
เป็น PVC นะครับ ชนิดแข็ง และเนี่ยเขาบอกเลยว่าคุณสมบัติพิเศษคือ ทนปลวก ทนรา กันน้ำ
โอ
ทำงานเฟอ้ร์นิเจอร์ได้ทุกอย่าง ทำงานภายนอกภายในได้หมด ที่เห็นเนี่ยเห็นไหม
อืม
เขาทำการ die cut CNC ต่างๆไว้ติดสติกเกอร์นี่เดินเราเตอร์ได้ด้วย
อ่าฮะอ๋ออันนี้ด้วยเหรอคะ อืม
เรียกว่าใช้อุปกรณ์ของช่างไม้เนี่ยที่เขาใช้กันเนี่ยใช้ได้ทุกอย่าง ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ รับรองว่าเรื่องปลวกเรื่องราและความชื้นไม่มี
อ๋ออย่างนี้ก็หายห่วงนั่นก็สามารถเอาอันนี้ไปทำได้
ทั้งหมดในบ้านเลย
ใช่ไหมคะไม่ต้องกลัวปลวกแล้ว
ถูกต้องอยากรู้ไหมรายละเอียดจริงๆมีอะไรบ้างนี้ไปดูกัน
อ๋อ อยากรู้
ลานาพาสวูดเป็นผลิตภัณฑ์แผ่น PVC สำหรับใช้ทดแทนแผ่นไม้ธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับทุกชิ้นงานตกแต่งภายในและภายนอก คุณสมบัติเด่นลานาพาสวูด ไม่บวมน้ำ ทนทานไร้ปลวกกัดกิน ทนเชื้อราและมอด ไม่ลามไฟ ไม่เป็นเชื้อไฟ น้ำหนักเบา คุณสมบัติลานาพาสวูดผิวเรียบ ทำงานง่าย จบงานเรียบร้อย คุณภาพและขนาดได้มาตรฐาน สามารถทำฉลุไดคัตได้ พิมพ์สีหรือทำสีบนแผ่นลานาพาสวูดได้ ขนาดสินค้าลานาพาสวูด มีขนาดความหนาตั้งแต่ 3 มิลลิเมตรถึง 25 มิลลิเมตร ขนาดกว้างคูณยาว 1.22 เมตร คูณ 2.44 เมตร ผลิตภัณฑ์ลานาพาสวูด สามารถนำไปใช้เป็นวัสดุก่อสร้างและตกแต่ง สามารถใช้ได้ทั้งภายในและภายนอก เช่น ผนังกั้นห้อง ฝ้าเพดาน ประตู PVC เฟอร์นิเจอร์ ห้องน้ำ ชุดห้องครัว ห้องแลบ ป้ายโฆษณา ลานาพลาสวูดทำงานง่าย จบงานเรียบร้อย คุณภาพและขนาดได้มาตรฐาน
จากที่ผมเคยใช้ถึงจะเป็น OSB ที่อื่นเนี่ย พวกไส้ไม้เวลาซอยเวลาตัดเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการเก็บงานเยอะมาก ทั้งงานโป๊เก็บสีตามไส้เนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยอยู่เพราะเหมือนไส้จะหลวมมากแต่ถ้าเป็นลานา OSB เนี่ยซอยตัด การเก็บงานเนี่ยผมว่าโอเคครับแล้วก็ การทำงานเนี่ยง่ายขึ้น ผมรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นตัดซอกเล็กซอกน้อยหรือการตัดชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กความหนาไม่ว่าจะกี่ขนาดก็ไส้ก็ถือว่าคุณภาพโอเคเลยนะครับคือปกติที่ใช้โดยทั่วไปที่ไม่ใช่ของลานา OSB นะครับ คือจะมีปัญหาเรื่องดูแล้วลูกค้าเข้าไปตรวจงานแล้วลูกค้าเข้าไปดูงานที่เราทำเราผลิตเนี้ยครับจะมีบ่นเรื่องแสบตาเรื่องกลิ่น เรื่องหลายๆอย่างที่ ต่อระบบทางเดินหายใจเขาเนี่ยครับแต่ถ้าเป็นของ Lanna OSB เนี่ยก็ตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลยครับก็ถือว่า ตอบโจทย์เกี่ยวกับพวก สภาพแวดล้อมได้โอเคเลยครับ เปรียบเทียบกันระหว่างเรื่องของเรทราคาเราเอามาใช้งานแล้ว ด้วยราคาที่เราเสียไปเนี่ยคุ้มค่า จะมีพวกเกี่ยวกับงานฉลุผนังฉลุฝ้า งานสีพ่น งานที่เป็นส่วนของทดแทนพวกไม้อัดเพราะว่าพวกนี้จะปลวกจะไม่มีกลิ่นกันน้ำ 100% แน่นอนก็บิ้วผนัง ตู้เคาน์เตอร์ได้หมดครับ สีออกมาเนี่ย การเก็บแต่งเก็บโป๊เนี่ย จะค่อนข้างง่ายกว่าพวกเนื้อไม้อัดทั่วไปการพีการเก็บเนี่ย ใช้เวลารวดเร็วกว่าน้อยกว่า แต่ผิวงานออกมาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะดีกว่ามากครับ คิดถึงไม้อัดคุณภาพคิดถึงไม้อัด Lanna ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานสถาปนิก 59 อาสาสู่สามัญนะครับและที่บูธลานานะครับก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลานาพาสวูดนะครับลานา OSB นะครับมาจัดแสดงแล้วก็ทำบูธให้ชมนะครับหวังว่านะครับคุณผู้ชมนะครับที่ดูรายการ Lanna Tv นะครับจะได้นะครับรับแรงบันดาลใจนะครับรวมถึงเห็นผลิตภัณฑ์นะครับตัววัสดุใหม่ๆของทางบริษัท แล้วก็บูธอื่นๆนะครับแล้ววันนี้นะครับรายการ Lanna Tv แล้วก็เบิร์ดนะครับต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่งานหน้านะครับรับรองว่าจะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวงานที่เจ๋งๆชิคๆแน่นอนวันนี้สวัสดีครับ